ทำไมคนลาวถึงชอบมาทำงานที่ประเทศไทย หรือไม่ก็ต่างชาติเข้ามาทำมาหากินในประเทศไทยถึงเลือกประเทศไทยนะ โดยเฉพาะคนลาวอย่างผมนะครับ โอ้โห ต้องแบบว่าคนลาวทั่วประเทศนะครับ ชอบมาเมืองไทยทำงานที่ประเทศไทย แล้วก็ชาวพม่าชาวกัมพูชาก็ชอบมา
ก็เพราะ
ว่าประเทศไทยให้ความอิสระเนาะพี่น้องทั้งด้านการหาเงินบ่จำกัดเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าเรามีความสามารถหลายเราก็ได้หาเงินได้หลายจั่งซี้นะ ถ้าเราบ่ออกมาในประเทศเจ้าของ มันก็ประเทศเจ้าของอยู่ประเทศลาวมันก็หาเงินบ่ค่อยได้เนาะพี่น้อง สำหรับข้อยเด้ สำหรับคนทั่วไปก็บ่รู้คือกันเนาะ แต่สำหรับคนรากหญ้าทั่วไปคือข้อยนี่ก็ต้องดิ้นรนน่ะ ปากกัดตีนถีบอยู่ประเทศเจ้าของ อันนี้บ่แม่นว่าเว้ายอประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ตามที่ข้อยอันนี้เนาะ ตามที่ข้อยอยู่มา แล้วทีนี้มาตัดอยู่ประเทศไทยเนาะ เราทำงานได้อิสระ แล้วก็มีเงิน มีเงินเดือนใช้ มีเงินฝากกลับบ้าน มีเงินเก็บจั่งซี้ เราก็ นี่คือความสะดวกสบายในการหาเงินอยู่ประเทศไทยเนาะ ซึ่งหลายๆคนหลายๆประเทศก็เลือก บ่ว่าจะเป็นต่างชาติแถวอเมริกา ยุโรป ก็ส่วนมากก็จะเลือกประเทศไทยเข้ามาทำธุรกิจ หรือชาวอาเซียนอย่างเราๆนี่ก็มาหาทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะ อย่างเช่นพม่า กัมพูชา ลาว กระทั่งเวียดนามก็ยังเข้ามาเนาะพี่น้อง ว่าประเทศไทยมันให้ความอิสระทางด้านการเงิน การงานเนาะ หาเงินได้ ว่าแต่เรามีแขนมีขาพร้อมแค่นั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ก็เบิ่งติล่ะนี่ คนขายไก่ยงไก่ย่างนี่ก็บ่รู้ว่าจะเป็นคนไทยหรือบ่พี่น้อง แต่ว่าขายดี ขายดีขนาด ทุกมื้อทุกตอนเช้านี่ทอดไก่นี่แทบจะบ่พอขายเลยพี่น้องเอ้ย ก็เบิ่งติล่ะนะ เพราะว่าประเทศไทยนี่มันอิสระทางด้านการเงินการทำมาหากินของคนต่างชาติเนาะพี่น้อง นี่คือเหตุผลหลักๆที่ว่าเป็นหยังคนลาวเราจึงเลือกที่จะมาประเทศไทยในการใช้แรงงานในการทำมาหากิน อีกอย่างทางโดดเด่นทางด้านหนึ่งกับคนลาวเราก็คือการพูดการจาการสื่อสารภาษาได้เปรียบทุกชาติเนาะพี่น้อง เพราะว่าคนลาวเรานี่พูดฟังภาษาไทยนี่ได้ชัดเจนเกือบ 90% แล้วไป ที่เว้าภาษาไทย แล้วก็ฟังออกรู้เรื่อง บ่ต้องใช้ล่ามแปลเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือเป็น ความได้เปรียบของคนลาวเฮาที่เข้ามาประเทศไทยโดยที่บ่ต้องเรียนภาษา และอีกอย่างหนึ่งก็ ถ้าเฮาจะไปอยู่ประเทศอื่น เฮาก็ต้องเรียนภาษาเขาเด้พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นภาษาเกาหลี ญี่ปุ่นจั่งซี้ เฮาก็ต้องไปเรียนภาษาเขา และอีกอย่างหนึ่ง เบิ่งติล่ะพี่น้องนี่ ถนนหนทางประเทศไทยนี่ก็สะอาดสะอ้าน บ่มีถังขี้ยอกขี้เหี้ย งามๆ เนาะพี่น้อง ซึ่งหลายๆ คนที่คนลาวเฮาที่เข้ามาเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่ก็ โอ้ ได้ดิบได้ดีกันหลายคนเลยพี่น้องเอ้ย กลับบ้านกลับอันนี้ก็มีเฮือนมีซานอยู่เนาะ มีเงินเก็บ มีได้ซื้อรถซื้อราง ก็ย้อนทำงานอยู่ประเทศไทยล่ะพี่น้อง เอาข้อมูลมาฝากเด้อพี่น้องเด้อ สำบายดี สวัสดีครับ